แกงกระดูกอ่อนเนาะค่ะ แกงกระดูกอ่อนใส่อัน สิใส่บักฟักนี่จ้ะพี่น้องนี่ แกงกระดูกอ่อนหมู เฮาสิบ่เน้นกระดูกอ่อนหลายเนาะจ้ะ นี่ เฮาสิเน้นนั่นบักฟัก โอ้ย บักหันจามบักพริก <laughs> นี่ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปจ้ะ ข่านิดหน่อยจ้ะ ตำพริกลงไป เดี๋ยวสิปรุงเครื่องเนาะค่ะ ใส่บักฟักลงไปก่อนเลยจ้า น้ำเดือดๆ <coughs> โอ้ย สมัครบักพริก นี่ ชูรสจ้ะ โอ้ย เบิดพอดี น้ำปลาร้าจ้า เอามาปรุงใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง พอจ้า ช้อนเดียวพอ ทัพพีเดียวพอ ใส่เกลือลงไปนำนิดหน่อยจ้ะ เติมรสชาติขึ้นมาเนาะค่ะ เฮาสิเน้นกินอันหมากฟักนะจ้ะพี่น้อง เฮาบ่เน้นกินอันกระดูกหมูเนาะค่ะ เฮาก็ใส่เพื่อกระดูกหมู เพื่อความนัวซื่อๆ นี่ กระดูกอ่อน เพิ่มความนัวซื่อๆ เนาะจ้ะ ความนัว ความกลมกล่อมจากกระดูกอ่อนหมูเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายๆ อาหารอีสานบ้านเฮามีปลาแดก ชูรส บักพริก น้ำปลา เฮาสิบ่แกงจนนั่นบักฟักเปื่อยเนาะจ้ะพี่น้อง มันสิบ่ได้หย่ำนะ กะเอาเวลาเฮาอุ่นพร้อม ชิมรสจ้ะ เออ พอแล้วจ้ะนี่ รสชาติปานกลางเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมผักชีลาวลงไปเพิ่มความหอมแถมผักอีตู่เนาะจ้ะ อยู่ต่างแดน มีผักอะไรหาได้ง่ายๆ แล้วก็สับผักใส่ผักอันนั้นแหละจ้ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ สมัครบักพริกว่าหั่น สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มากินข้าวหลังเลิกงานค่ะ มื้อนี้เฮาได้เมนูแกงบักฟักใส่กระดูกอ่อนเนาะ นี่ แกงหมากฟักใส่กระดูกอ่อนหมู ข้าวเช้าจ้า ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนบัดเนี่ย กระดูกอ่อนหมู จะแม่นมีผักอีตู่ใส่จั่งสิหอมพี่น้อง อร่อย โอ้ย อากาศก็ฮ้อนบัดนี้